เราก็นอนมันเท่เพราะว่าแต่สมัยตะกี้มันมีรถบัสสิบคันเศร้าคันเป็นสี่เนี่ยมันมีรถบัสแค่สองคันคันหนึ่งผู้ชายคันหนึ่งผู้หญิงข่อยกันนอนไต่เบาะเล่า นั่งกอบสิเป็นพยานอยู่ดอกนี้ หลานสาวเพิ่น <laughs> สองคนนี่สินอนไต่เบาะนอนไต่เบาะสาธิตกับ อาจารย์แกน สินอนไต่เบาะเพิ่นย่ำเพิ่นเพิ่นย่ำสองมาเพิ่นก็สิหิวเขาเนาะเออโดยความที่เฮาสนิทกันก็สิใส่ดีลุกลุกสูลุกลุกลุก อ่าซอยจุกับลาบเรามักเออเราเราเอ่อมักเป็นพิเศษแต่ว่าเดือนเพ็ญกับมักคือกันเพราะมักแนวเดียวกันที่ได้ไปซื้อซอยจุกับลาบมาให้เพิ่นกินซักผ้าซักแพรก็สิแม่นเดือนเพ็ญกับหลานสาวเพิ่นเป็นคนซักผ้าซักแพรให้ซักคงกันตะกี้ก็สิมีอีพอสารเนาะมีพอสารมีจากไผมีไผแน่ที่อยู่อยู่อยู่รถบัสเดียวกัน อ่าซักผ้าให้ หาซื้อแนวอยู่น้ำกินให้หาแล้วเทียวก็มีขาไผ่ก็ เป็นขาให้เพิ่น
มีตำรวจมาอยู่ในนี่แม่มีตำรวจมานำ
นะ ตำรวจก็เคยจับแต่ว่าบ่แม่นจับเดือนเพ็ญเด้ตำรวจเคยไล่ไปเรียนอยู่กรุงเทพ เว้าเว้าให้ตลกเนาะมันจังบ่นั่น อ่าได้ยินแต่ว่าตำรวจมาตำรวจมาจุ๊บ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  เขาตำรวจเขาฉลาดฉลาดที่นี่นะเขามาพบข้ามหัวใจผู้ใดหัวใจตีแน่เขาไปเบิดเจ้าหูว่าพี่เจ้าหูอยู่เป็นว่า อำนาจศีสวัสดิ์ เอ่อแต่ย้อนเราว่าผูกพันชีวิตชีวิตของแม่เพ็ญเนี่ยผูกพันกับอ้ายเล่ามาจนจนเราตายจากเพราะว่าหลังจากอ่าออกจากวงพ่อมามาเฮ็ดวงเองกะอาศัยบารมีอ้ายอ่าเอาอ่า เดือนเพ็ญเอาพินิจน้ำเด้อมันจะไปอันสีม่วงทุกไปล่ำคู่กัน เป็นเจ้าภาพเป็นการส่วนมาเป็นจากเป็นสาธิตเดือนเพ็ญหรือว่าทุกวันนี้เดือนเพ็ญไปอยู่วงเจริญจังซี่เดือนเพ็ญก็สิบอกเพิ่นว่าอ่าวงเจริญขันมันม่วนขันเจ้าอยากให้มันม่วนก็เอาสาธิตนำเพราะทุกไปสองคนล่ำสลับกันที่เจ้าอ่าบ่ได้เบิ่งวงใดเด้คันบ่เป็นวงเจริญทุกไปก็ว่าจังซี่ ค่ะเอ่อ เอ่อในครั้งนี้เนาะถามว่าเสียใจบ่เสียใจค่ะเพราะว่าอ่าด้วยความที่แต่เพ่นกับบ่มีพ่อแม่กับบ่ยังคือกันแล้วก็เป็นพี่หมู่อ้ายแล้วก็ถือว่าเป็นอ้ายอ้ายที่ฮักอ้ายที่ เอ่อ รู้ทุกอย่างในชีวิตเดือนเพ็ญสาธิตท่องจันทร์ แต่ว่าเราเป็นคนดีมากๆกันบ่แม่นเดือนเพ็ญบ่แม่นเดือนเพ็ญว่าบ่ย่างอายบ่ย่างแล้วจังจังจังว่าเด้เดือนเพ็ญว่าตลอดว่าเราเป็นคนดีเพราะว่าเราบ่เคยบอกพื้นผู้ใดจักเที่ย คอยส่วนเว้าแล้วก็บ่เว้า สร้างมันถอดอีน้องอืมดีที่ระวางสีดีเด้เออ เอาชีวิตเฮามันรอดพ่อบ่ต้องไปสนใจชีวิตผู้อื่นดอกเราสิว่าจังซี่เอาเล่าสำหรับเรื่องนี้เป็นมั่นใจได้ด้วยว่าแล้วและอีกอย่างหนึ่งคือเราเป็นคนเนียบ เนียบมาก สิขึ้นเวทีนี่อ่ามึงสิแต่งตัวมาไงโอ๊ยพี่น้อง มึงอย่าแต่งตัวมาง่ายหลายเห็นอ้ายว่านี่ใส่สูทผู้หญิงก็ต้องใส่กระโปรงจะใส่กางเกง ใส่กางเกงมันเป็นผู้หญิงเราสิว่าเออการร้องเพลงเนี่ยเราต้องใส่สูทสาธิตท่องจันทร์แต่ว่าเราสิบ่มีความมั่นใจอย่างหนึ่งคือถ้าเราก้าวลงจากรถบัสแล้วนี่ ผู้ใดอย่าไปทวงเด็ดขาดว่าสุดดีบ่รอ เพราะว่าเราสิขึ้นรถบัสใหม่ทันที ดนตรีสิขึ้นกระสร้างกูสิเปลี่ยนใหม่เพราะว่าเขาว่าบ่รอเราสิเป็นคนแบบนี้ แต่เดี๋ยวเพชรไทยคิดหรอรอแรงๆแล้วสิว่า พี่น้องมึงก็เองจะของนาแลละธรรมศาสตร์กับธรรมศาสตร์บนแล้วสิว่า แต่เพชรแต่ก็อ่า แต่เฮ็ดน้ำอยู่ดอกแต่ว่าเดือนเพชรบ่เป็นคนเงียบคือเล่าเนาะโดยความที่อ่ามันเป็นจังซี่แล้วถามว่ารักหรือไม่อ่าอะไรบ่ก็ร่วมกันทุกอย่างดีกับพี่น้องเพราะว่าอ่า โดยความที่เขาใหญ่มานำกันผมมันใหญ่มานำกันโดยเพื่อนเป็นมาใหญ่น้ำเล่ามาหูจากความอยู่น้ำเล่ามาหูจากความอยู่ท่องจันทร์นะคะฝากพี่ฝากน้องนะคะความดีของพี่นิสาที่ท่องจันทร์นะคะเป็นเพลงหรือว่าแฟนเพลงกันสิจำตลอดไปขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับขอบคุณนะครับ